สวัสดีครับช่วง yodyut เล่าเรื่องมาต่อกันกับหาญท้าภาค 2 ในตอนที่ 6 และแล้วการสอบก็เสร็จสิ้นที่เหลือก็จะเป็นการตรวจข้อสอบแล้วก็การประกาศผลซึ่งจะเป็นหน้าที่ของกรมพิธีและการโกงเนี่ยจะเกิดขึ้นในขั้นตอนนี้ แต่พระเอกรู้วิธีโกงมาจากพ่อของกัวเป่าคุนก็เลยมีการพูดปรามเจ้าหน้าที่ไว้ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่กล้าลงมือก็เลยตรวจข้อสอบไปตามปกติ แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังไม่วางใจก่อนวันประกาศผลเนี่ยเขาก็ไปเช็คดูก็เจอว่ามันมีการโกงอยู่รายหนึ่งโดยใช้วิธีสวมรอยเอาชื่อคนอื่นมาใส่แทนในข้อสอบของคนที่สอบผ่านและคนที่สอบผ่านแต่ถูกเปลี่ยนชื่อออกก็คือบัณฑิตหยาง พระเอกจำได้เพราะว่าตอนคุมสอบเนี่ยเขายืนดูอยู่แล้วก็ชื่นชมในใจว่าบัณฑิตหยางเนี่ยตอบข้อสอบได้ดีมากๆส่วนชื่อที่ใส่มาแทนพระเอกจำได้ว่าเป็นคนในรายชื่อของรัชทายาทพระเอกก็เลยสั่งสำนักตรวจสอบนะให้มาปิดล้อมสนามสอบไว้ก่อนอย่าเพิ่งประกาศผลแล้วเขาก็ไปหารัชทายาท รัชทายาทก็บอกในเมื่อฮ่องเต้แสดงท่าทีว่าปีนี้จะไม่ยอมให้มีการโกงดังนั้นเขาไม่กล้าทำหรอกซึ่งพระเอกก็มองออกอยู่แล้วคงจะเป็นแผนของใครสักคนใส่ลายรัชทายาทมากกว่าแถมชื่อที่ถูกแทนที่ยังเป็นคนของพระเอกแปลว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยากให้เราแตกคอกันแต่ดูจากรูปแบบวิธีลงมือแล้วไม่น่าจะใช่ฝีมือองค์ชายรองเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ทั้งคู่ก็เลยไปเข้าเฝ้า ฮ่องเต้เนี่ยพอดีอยู่กับเฉินผิงผิงเขาบอกว่าเรื่องการโกงการสอบสำนักตรวจสอบมีข้อมูลมานานแล้วแต่ที่ผ่านมาไม่มีขุนนางคนไหนกล้าออกหน้าอาสามาเป็นผู้ตรวจสอบเพราะว่ามันจะล่วงเกินคนมากเกินไปพระเอกบอกเขากล้าฮ่องเต้ก็เลยตกลงมอบหมายให้พระเอกทำหน้าที่สืบสวนการทุจริตการสอบแล้วก็ให้สืบย้อนหลังไปปีก่อนๆด้วย พระเอกก็พอจะมองออกนะว่าฮ่องเต้กับเฉินผิงผิงเนี่ยตั้งใจพูดกระตุ้นให้เขาอาสารับงานนี้เหมือนว่าวางหมากไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ายังดูไม่ออกว่าฮ่องเต้มีเจตนาอะไร ขากลับออกมาจากวังเขาก็เจอกับขันทีน้อยที่ชื่อว่าหงจูทั้งคู่ก็ไปหาที่คุยกันหงจูก็คุกเข่าให้ที่แท้แล้วสองคนนี้รู้จักกันพระเอกเคยเจอเขาตั้งแต่ตอนที่ตามหาว่าผู้ตรวจการไล่ถูกโบยที่ไหนหลังจากนั้นเจอกันอีกได้พูดคุยก็มองออกว่าเด็กเนี่ยเป็นคนฉลาดแถมทำงานในวังตอนนี้ตำแหน่งก็สูงขึ้นเพราะว่าได้เป็นหัวหน้าสำนักพืชผักแทนใต้กงกงพระเอกอยากจะวางตัวคนของเขาไว้ใกล้ฮ่องเต้ ก็เลยทำเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งให้กับขันทีน้อยนั่นก็คือจัดการศัตรูของเขา คือสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวของหงจูโดนเจ้าเมืองอิงโจกดขี่ยึดทรัพย์แล้วก็ทำให้ครอบครัวเขาตายหมดตัวเขารอดมาได้ก็เลยเปลี่ยนชื่อแซ่สมัครเป็นขันทีเข้าวัง ส่วนพระเอกพอรู้เรื่องก็ส่งคนไปตรวจสอบไอ้เจ้าเมืองนั่นพบว่ามีความผิดจริงก็ลงโทษไปตามกฎหมายขันทีน้อยก็ขอบคุณที่พระเอกช่วยจัดการศัตรูให้เขาจากนี้เขาจะเป็นหูเป็นตาคอยดูเรื่องในวังให้ จากการที่พระเอกสั่งคนมาปิดล้อมสนามสอบแล้วก็ยังมีข่าวกระจายไปทั่วว่าเขากำลังตรวจสอบการทุจริตพวกบัณฑิตต่างก็ชื่นชมผลการสอบรอบนี้จะต้องออกมาตรงตามความสามารถแน่ๆแต่เท้าฟ้านเสียเนี่ยเหมือนเป็นแสงสว่างของพวกเขาจริงๆทางด้านพระเอกก็สั่งพี่หวานนะให้ไปแก้รายชื่อคนสอบผ่านให้มันถูกต้อง และในที่สุดก็ถึงเวลาประกาศผลสอบผลออกมาบัณฑิตหยางสอบติดเพื่อนอีก2คนก็สอบติดแต่บัณฑิตสื่อดันไม่ติดอยู่คนเดียว ทั้งหมดก็เดินทางไปขอบคุณพระเอกรวมถึงฝากตัวเป็นศิษย์ด้วย ก่อนกลับเนี่ยพระเอกก็เรียกตัวบัณฑิตสื่อให้อยู่ก่อนแล้วเขาก็เล่าเรื่องสำคัญให้ฟังก็คือเรื่องที่เมืองสื่อจีนถูกเผาแล้วก็ไม่มีใครรอดเลยบัณฑิตสื่อก็ทั้งเศร้าทั้งโกรธทั้งแค้นเขาฉลาดพอจะดูออกว่ามันไม่ใช่ภัยธรรมชาติอย่างที่รายงานมาแน่ๆต่อให้ลมแรงเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะไหม้ทั้งเมืองหรือต่อให้ไหม้ทั้งเมืองมันก็ไม่มีทางที่จะไม่มีใครรอดเลยพระเอกบอกว่าใครวางเพลิงเขาก็ยังไม่แน่ใจแต่ถ้าบัณฑิตสื่อไม่ถอยเขาก็รับปากจะสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดแน่นอนบัณฑิตสื่อไม่มีที่จะให้กลับไปแล้วแล้วก็ยังสอบไม่ติดด้วยเขาก็เลยตกลงจะติดตามเป็นลูกน้องพระเอก วันต่อมาพระเอกไปหาท่านเสนาท่านเสนาก็บอกว่าไอ้การยัดรายชื่อคนให้สอบผ่านหลายปีมาเนี้ยมันทำกันเป็นปกติรัชทายาทก็ทำองค์ชายรองก็ทำตัวเสนาเองก็เคยทำถ้าพระเอกตรวจลึกเกินไปจะสร้างศัตรูเยอะเกินงั้นให้ตรวจสอบที่ตัวเสนาเองดีกว่าแล้วก็จะเตรียมคนสัก 2-3 คนส่งให้ เสนาบอกว่าเป้าหมายของฮ่องเต้คงแค่อยากจะสร้างชื่อเสียงให้พระเอกก่อนที่จะรับช่วงพระคลังในส่วนเป้าหมายของพระเอกเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะโค่นล้มทุกกลุ่มอำนาจได้ด้วยเรื่องนี้เขาแค่อยากจะปรามไว้อย่างน้อยถ้าเอาผิดเจ้ากรมคนปัจจุบันได้ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าก็คงจะไม่มีใครกล้าโกงสอบ พอกลับมาที่จวนเนี่ยก็มีคนมาหาเขาคือบัณฑิตที่ชื่อว่าเฮ่อจงเว่ยมาพร้อมกับหญิงม่ายคนหนึ่งเขาบอกว่าการสอบปีที่แล้วมีบัณฑิตคนหนึ่งสอบผ่านแต่ว่าถูกคนอื่นสวมชื่อแทนบัณฑิตนั้นไม่ยอมเลยถูกสั่งฆ่าเมียเขาก็เลยมาทวงความเป็นธรรมให้สามีและนางก็บอกพระเอกว่าคนสั่งฆ่าสามีนางคือท่านเสนา พระเอกก็ส่งเรื่องนี้ให้เหยียนปิงอินดูแลเพราะว่าคนตายเนี่ยเขาตายนอกเมืองซึ่งเป็นเขตความรับผิดชอบของกองสี่ ทีนี้ระหว่างที่ปิงเอาตัวหญิงม่ายเดินทางจะไปฟ้องร้องที่ศาลปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยพยายามจะมาฆ่าหญิงม่ายนั้นปิดปากแต่ว่าไม่สำเร็จนะแล้วคนร้ายก็หนีไปแต่ทุกคนเนี่ยจำได้ว่าคนร้ายนั่นคือหยวนหงเต้าคนสนิทของท่านเสนาแบบนี้ก็ชัดเจนว่าท่านเสนาสั่งฆ่าบัณฑิตนั่นจริงๆพอเห็นว่าเมียเขาจะมาฟ้องร้องก็เลยส่งคนมาฆ่าปิดปาก พอพระเอกรู้ข่าวนี้ก็ไปหาท่านเสนาเขารู้ว่าท่านเสนาเนี่ยไม่มีทางจะโง่ขนาดที่ว่าจะส่งลูกน้องคนสนิทตัวเองไปลงมือทำอะไรแบบนั้นให้ชาวบ้านเขาเห็นไปทั่วดังนั้นแปลว่าหยวนหงเต้าเนี่ยทรยศท่านเสนาเมื่อเขาลงมือทุกคนก็จะต้องคิดว่าเสนาเป็นคนสั่งแบบนี้ปฏิเสธยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ และพระเอกก็มองทุกอย่างออกแผนการตั้งแต่รับสั่งให้พระเอกมาคุมสอบมีการเอาชื่อคนของรัชทายาทมาสวมรอยมีการมอบหมายให้ตรวจสอบทุจริตย้อนหลังและอยู่ดีก็มีแม่ม่ายคนหนึ่งมาใส่ความท่านเสนาเบื้องหลังของแผนทั้งหมดเป็นฝีมือฮ่องเต้ทำเพื่อจะปลดเสนาให้ลงจากอำนาจ ส่วนเหตุผลก็เป็นสิ่งที่พระเอกคิดได้แต่แรกอยู่แล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองเพราะว่าในเมื่อฮ่องเต้จะให้เขาคุมทั้งพระคลังในแล้วก็สำนักตรวจสอบย่อมจะไม่ต้องการให้พระเอกเนี่ยไปมีสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจอื่นๆแต่พระเอกเนี่ยจะมีกลุ่มอำนาจที่ใหญ่ที่สุดหนุนหลังนั่นก็คือท่านเสนาที่คุมทั้ง6กรมดังนั้นถ้าฟ้านเสียจะขึ้นมาเสนาก็ต้องลงไป และแน่นอนเมื่อพระเอกมองออกท่านเสนาก็มองออกเหมือนกันเขาก็ชวนพระเอกไปเข้าเฝ้าแล้วก็กราบทูลขออนุญาตเกษียณตัวเองโดยอ้างว่าอยากจะกลับบ้านเกิดฮ่องเต้ก็อนุญาตส่วนคดีทุจริตการสอบที่ให้พระเอกทำก็จบลงแค่ว่าลงโทษเจ้ากรมพิธีลดขั้นแล้วก็ไล่ไปอยู่เจียงหนาน ส่วนหญิงม่ายที่มาฟ้องร้องท่านเสนาพอรู้ข่าวว่าเสนาลาออกอยู่ดีนางก็ยกเลิกไม่ฟ้องแล้ว ก็ถือว่าเสนารู้ตัวไวจึงลาออกเองเลยในสายตาคนทั่วไปจะเห็นว่าเขาลงจากอำนาจแบบสวยๆแต่ว่าขุนนางในเครือของท่านเสนาเนี่ยจะรู้ว่าเขาถูกบีบให้ลาออกเพราะคดีทุจริตการสอบและคนตรวจสอบคือฟ้านเสียนดังนั้นหลังจากนี้คนของท่านเสนาจะไม่อยู่ฝั่งฟ้านเสียนอีก ซึ่งท่านเสนาเนี่ยไม่ได้แปลกใจนะที่ฮ่องเต้ทำแบบนี้แต่ที่เขาคาดไม่ถึงจริงๆก็คือหยวนหงเต้าคนสนิทที่อยู่กันมา20ปีที่แท้เป็นคนของคนอื่น และภาพก็ตัดไปที่หยวนหงเต้ากำลังเดินทางไปที่เมืองซินหยางก็คือไปหาพระคณิษฐา เย็นวันนั้นทางด้านเฉินผิงผิงก็มาคุยกับพระเอกก็อธิบายเสริมว่าสำนักตรวจสอบแต่ละปีเนี่ยใช้เงินมหาศาลเงินเหล่านั้นน่ะไม่ได้เอามาจากงบประมาณของแคว้นไม่งั้นเดี๋ยวพวกกรมคลังหรือว่ากรมอื่นๆเนี่ยจะมายุ่งได้สำนักใช้เงินจากผลประกอบการของพระคลังในเท่านั้น นี่คือสิ่งที่แม่ของพระเอกวางไว้ให้สำนักเนี่ยเป็นอิสระจากขุนนางทั้งแผ่นดิน ผิงบอกว่าพ่อพระเอกเนี่ยคิดแบบไร้เดียงสาเกินไปที่จะให้พระเอกคุมแต่พระคลังในอย่างเดียวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จะถือของมีค่าตัวเองก็ต้องมีอำนาจเข้มแข็งพอที่จะปกป้องมันดังนั้นสองอย่างนี้ต้องอยู่คู่กันสำนักไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้พระคลังในไม่มีสำนักคอยปกป้องก็อยู่ไม่ได้ ฮ่องเต้เข้าใจจุดนี้ดีก็เลยให้พระเอกคุมทั้งสองอย่างแต่ว่าจำเป็นจะต้องโดดเดี่ยวพระเอกไม่ให้ใครมายุ่งเพราะว่าความเป็นเอกเทศของสำนักมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่ผิงก็บอกว่าการที่เสนาต้องลงจากอำนาจไม่ได้มาจากเรื่องของพระเอกอย่างเดียวแต่ยังมีอีก2เหตุผล อย่างแรกก็คือท่านเสนาเนี่ยแผ่อิทธิพลไปทั่วราชสำนักไม่มีฮ่องเต้คนไหนอยากจะให้ขุนนางคนหนึ่งมีอำนาจมากมายขนาดนั้นดังนั้นฮ่องเต้ก็เลยกล่าวว่าจะยุบตำแหน่งนี้ทิ้ง ส่วนอีกเหตุผลก็คือท่านเสนาเนี่ยได้ไปทำให้ฮ่องเต้ไม่พอพระทัยเรื่องหนึ่งนั่นก็คือที่ท้องพระโรงตอนที่พระเอกถูกฟ้องร้องเรื่องรับสินบนใต้กงกงตอนนั้นมีคนของรัชทายาทลุกขึ้นมาช่วยเสริมแรงให้คนอื่นก็เข้าใจว่าเป็นฝีมือรัชทายาทแต่ผิงดูออกว่าเป็นฝีมือท่านเสนาและฮ่องเต้ก็ดูออกเหมือนกันเขารู้ว่าเสนาเนี่ยอยากจะให้รัชทายาทกับองค์ชายรองงัดกันเพื่อจะดูว่าใครมีโอกาสจะเป็นฮ่องเต้คนต่อไป และแน่นอนว่าฮ่องเต้ไม่ชอบที่เสนาทำแบบนี้นี่คืออีกเหตุผลที่เสนาต้องไป ปิดท้ายผิงมีอีกเรื่องก็คือช่วงนี้ได้รับรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่กองหกถูกฆ่าตายหลายคนพวกนี้เป็นรุ่นน้องของเงาแต่ละคนเนี่ยเป็นมือสังหารชั้นยอดแต่กลับถูกฆ่าตายง่ายๆก็เลยขอยืมตัวพี่หวังให้ไปตรวจดูสภาพศพซะหน่อยพระเอกก็ตกลง ไม่กี่วันต่อมาก็เป็นวันที่ท่านเสนาต้องออกเดินทางพระเอกก็นั่งรถม้าไปส่งด้วย เสนาก็ฝากต้าเป่าให้พระเอกดูแลแล้วรถม้าก็ไปหยุดที่ทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่งพอเสนาเปิดหน้าต่างไปก็เห็นว่าเป็นลูกชายลูกสาวมาส่งยืนคำนับแต่ไกล เอาล่ะหลังจากจบเรื่องทุกอย่างฮ่องเต้ก็เรียกพระเอกกับท่านพ่อเข้าเฝ้าบอกว่าได้เวลาแต่งงานแล้วโอ้โหแน่นอนพระเอกก็ยิ้มกริ่มเลยรอมานานนะได้แต่งสักทีเขาก็วิ่งออกมาอย่างร่าเริงทางด้านแม่เล็กนะก็รีบเตรียมจัดงานใหญ่เลย ตกกลางคืนพี่หวังมาเล่าให้พระเอกฟังว่าในช่วงหลายวันมานี้มีฆาตกรต่อเนื่องมันฆ่าคนตายตลอดทางตั้งแต่เจียงหนานมาถึงเมืองหลวงแต่ว่าตอนนี้ร่องรอยหายไปแล้วพี่หวังไปตรวจดูศพของเจ้าหน้าที่กองหกที่ตายไปก็พบว่ารอยบาดแผลมันเหมือนกับรอยที่ฆ่าหลิงกงเลยพระเอกก็นิ่งไปเพราะว่าคนที่ฆ่าหลิงกงเนี่ยคือท่านอาอู่จูซึ่งมันไม่น่าจะมีใครอื่นที่จะทำรอยแผลแบบนั้นได้อีก สำหรับพระเอกแล้วเนี่ยท่านอาคือคนที่เขาวางใจที่สุดท่านอาเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นเทพผู้พิทักษ์ไม่เจอกันนานแล้วเขาทั้งเป็นห่วงแล้วก็คิดถึง วันรุ่งขึ้นมีคนสำคัญคนหนึ่งมาหาพระเอกนั่งรถม้าคันใหญ่มากแล้วก็ประดับด้วยดอกไม้เต็มรถเลยพระเอกก็เข้าไปคุยที่แท้แล้วคนนั้นคือพระคณิษฐาหลี่วินรุ่ยนางถูกไล่ออกไปที่เมืองซิ่นหยางแต่ว่านางแอบกลับมาเพราะว่าลูกสาวเนี่ยจะแต่งงานนางก็ขอสงบศึกชั่วคราวพระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่ายังไงนางก็เป็นแม่ของนางเอกนอกจากนี้นางยังเอาของขวัญมาให้พระเอกด้วยเป็นบัญชีของพระคลังใน พระเอกก็เอาบัญชีไปให้ผิงดูปรากฏว่ามันขาดทุนเป็นหนี้ถึง20กว่าล้านตำลึงโคตรจะเยอะเลยคือพระเอกเนี่ยก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าฮ่องเต้และแคว้นชิ่งตอนนี้มีปัญหาเรื่องเงินเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยช่วงยุคสงครามนะมันก็ใช้เงินไปเยอะในการสู้รบหลังจากนั้นหลายปีมานะพระคณิษฐาก็สูบเงินจากคลังไปมากเหลือเกินนางก็เอาเงินไปซื้อตัวพวกขุนนางต่างๆให้มารับใช้นาง หรือพูดง่ายๆเลยก็คือนางใช้เงินของฝ่าบาทซื้อตัวขุนนางของฝ่าบาทไป และด้วยเหตุผลนี้ฮ่องเต้ก็เลยต้องปลดนางออกแล้วก็ให้พระเอกมารับช่วงแทนและที่ฮ่องเต้ไฟเขียวให้พระเอกเล่นงานองค์ชายรองได้ก็เพื่อจะสั่งสอนเพราะว่าองค์ชายเนี่ยก็เข้าร่วมกับพระคณิษฐาผลาญเงินของแคว้นไปเยอะ ผิงบอกว่าพระคณิษฐาเนี่ยจะคุมการเงินแย่ยังไงก็ไม่มีทางจะแย่ได้ขนาดนี้ไอ้หนี้20 ล้านตำลึงเนี่ยน่าจะเป็นนางจงใจวางกับดักไว้ให้พระเอกต้องมาแก้เมื่อพระเอกมารับช่วงไปแต่ว่าถ้าหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้สุดท้ายก็จะโดนปลดอยู่ดีปัญหาเนี้ยต้องบอกว่าแก้ไม่ง่ายเลยเพราะว่าจำนวนเงินเนี่ยมันเยอะมากเหลือเกิน เวลาผ่านไปในที่สุดก็ถึงวันแต่งงานทางฝั่งนางเอกเนี่ยก็มีพระคณิษฐาแอบมาหามาช่วยทำผมให้นางเอกก็ขอว่าเลิกแล้วต่อกันกับฟ้านเสียนได้ไหมแต่ว่าพระคณิษฐาปฏิเสธและนางก็ไป ส่วนฝั่งพระเอกไม่ได้เชิญคนเยอะนะก็เชิญแต่คนที่สำคัญจริงๆก็คือพวกเหล่าองค์ชายนั่นแหละองค์ชายรองก็มานะมากับเย่หลิงเอ๋อก็คือหลังจากที่นางไปส่งเขาวันนั้นทั้งคู่ก็เจอกันบ่อยขึ้นอีกคนที่มาก็คือท่านชายหลี่หงเฉิงพระเอกก็เรียกไปคุยส่วนตัวบอกว่าฟ้านรั่วจะไม่แต่งงานด้วยท่านชายก็บอกงานแต่งที่ฮ่องเต้ประทานให้ยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้พระเอกก็ยังยืนยันว่าจะไม่แต่ง สักพักก็มีสารจากฮ่องเต้น้อยเป่ยฉีส่งมาอวยพร ข้างในยังเขียนมาทวงนิยายเรื่องหอแดงนะบอกว่ารอตอนต่อไปอยู่แล้วก็มีอีกเรื่องแจ้งข่าวว่าปรมาจารย์ขู่เหอประกาศรับศิษย์หญิงเพิ่มอีกคนนึง ทั้งหมดก็ดื่มกินกันสักพักแล้วก็เข้าสู่พิธี งานแต่งงานเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างอบอุ่นแล้วก็หวานชื่นในตอนคำนับพ่อแม่บรรพบุรุษพระเอกก็บอกให้แม่เล็กเนี่ยมานั่งข้างๆท่านพ่อ แม่เล็กก็บอกว่าข้าไม่ใช่แม่ใหญ่ของตระกูลฟ้านตามกฎแล้วมันนั่งไม่ได้พระเอกบอกว่ากฎไม่ยอมรับแต่ข้ายอมรับท่านพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรียกนางมานั่งและแล้วพิธีก็จบลง พอเสร็จงานทุกคนก็แยกย้ายคราวนี้ก็ถึงเวลาเข้าห้องหอแล้วจ้าเอาละเว้ยพระเอกก็ไปปิดหน้าต่างก่อนเลยนะกันคนมาแอบดูแต่ปรากฏว่าเจอท่านอาอู่จูยืนรออยู่บนหลังคาเขาก็เลยบอกนางเอกว่าขอโทษนะขอตัวแป๊บแล้วก็ไปคุยกับท่านอา ท่านอาเล่าว่าหลังจากสู้กับขู่เหอเขาก็ไปทางใต้ไปที่เจียงหนานเผื่อว่าจะดึงความทรงจำอะไรกลับมาได้บ้างแต่พบว่าที่นั่นมีคนตายเยอะมากดูจากร่องรอยที่ศพเนี่ยคนลงมือจะต้องเป็นระดับปรมาจารย์แต่เป็นปรมาจารย์ที่ไม่ได้ใช้ลมปราณซึ่งมันก็มีแค่อู่จูคนเดียวเขาก็บอกว่าในเมื่อความทรงจำเขามีปัญหาอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาลงมือโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาก็เลยไม่แน่ใจตัวเองเขากลัวว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ฆ่าพระเอกโดยไม่รู้ตัวแล้วเขาก็ยื่นเหล็กเจาะอาวุธของเขาให้พระเอกดูถามว่ามีรอยเลือดบ้างไหมพระเอกดูละเอียดแล้วก็บอกว่าไม่มีไม่มีเลยแปลว่าท่านเนี่ยไม่ได้ทำ ท่านอาบอกว่าข้าไม่เชื่อตัวเองข้าไม่เชื่อความจริงแต่ที่มาวันนี้เพราะข้าเชื่อเจ้า พระเอกก็บอกท่านอาเชื่อข้าได้ตลอดไป แต่ท่านอาก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีปิดท้ายท่านอาบอกว่าหลังแต่งงานให้เอาหีบของท่านแม่ไปที่เขาชางพูดเสร็จท่านอาก็ไป พระเอกก็หันกลับมาเห็นนางเอกยืนมองอยู่เขาก็บอกว่านั่นคือท่านอาอู่จูดูแลเขามาตั้งแต่เล็กจากนั้นก็พานางเอกไปนั่งดูดาวด้วยกันเขาบอกว่ายังจำได้นางมีดวงดาวเป็นเพื่อนถึงแม้ว่าท่านพ่อท่านแม่ของนางจะไม่ได้เข้าร่วมพิธีแต่ไม่เป็นไรยังมีดวงดาวคอยดูอยู่ตลอดแล้วเขาก็หยิบแหวนมาใส่ให้กันมันเป็นแหวนคู่นะพระเอกทำขึ้นเอง แล้วก็สัญญาให้ดวงดาวเป็นพยานชีวิตที่เหลือจากนี้พวกเราจะไม่เดินลำพังอีกต่อไป เอาแหละแต่งงานก็แต่งแล้วแลกแหวนก็แลกแล้วคำสัญญาก็ให้แล้วจะเหลืออะไรอีกล่ะพระเอกก็จวบเขาให้ทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่มและนี่ก็เป็นคืนแต่งงานอันแสนมีความสุข เช้าวันรุ่งขึ้นเหล่าลูกน้องของพระเอกก็มาคารวะภรรยาของเจ้านาย นางเอกก็พูดกับพี่หวังแทนพระเอกนะว่าในเมืองหลวงน่ะเขามีสหายไม่มากนักสำหรับเขาแล้วพี่หวังไม่ใช่ลูกน้องแต่คือสหายผู้รู้ใจและนางก็ขอบคุณที่เคียงข้างพระเอกตลอดมาพี่หวังได้ยินก็ซาบซึ้งนะเขาเองก็มองพระเอกเป็นสหายเหมือนกัน หลังจากนั้นพระเอกก็คุยกับน้องสาวฟ้ารั่วๆบอกว่าข้ารู้เจ้าชอบอ่านหนังสือแต่รู้ไหมอ่านหนังสือหมื่นเล่มไม่สู้เดินทางหมื่นลี้เจ้าอยากท่องโลกกว้างไหม ด้วยสติปัญญาของนางเนี่ยเห็นพระเอกถามแบบนี้บวกกับเมื่อคืนได้ข่าวว่าปรมาจารย์ขู่เหอจะรับศิษย์หญิงเพิ่มอีกคนหนึ่งนางก็พอจะเดาแผนการได้ว่าพระเอกจะให้นางหนีงานแต่งโดยการไปเป็นลูกศิษย์ของขู่เหอ นางไม่รู้ว่าพี่ชายใช้วิธีไหนถึงทำให้ปรมาจารย์คนหนึ่งอยู่ดีก็ประกาศรับศิษย์เพิ่มแต่นางรู้ว่าเขาสนิทกับไหถังและไหถังเนี่ยก็เป็นศิษย์รักของขู่เหอเรื่องนี้จึงเป็นไปได้ แต่ที่ยังสงสัยก็คือเรื่องนี้มันเพียงพอให้ฮ่องเต้ยอมเหรอ พระเอกบอกว่าทุกคนต่างรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปรมาจารย์มันสูงส่งแค่ไหนปรมาจารย์หนึ่งคนสามารถค้ำจุนแคว้นทั้งแคว้นได้การที่ลูกหลานแคว้นชิ่งได้ไปเป็นศิษย์ปรมาจารย์มันเป็นหน้าเป็นตาขนาดไหนฮ่องเต้มีเหรอจะขัด น้องบอกว่านางอยากจะท่องโลกกว้างแต่นางไม่เคยฝึกวรยุทธ์และการต้องห่างจากพี่ชายไปนานๆเนี่ยนางก็หวาดกลัวอยู่บ้างพระเอกบอกว่าไม่ต้องกลัวเมื่อมีสติปัญญาร่ำเรียนสิ่งใดก็จะสำเร็จโดยง่ายการเดินทางไกลลำบากแค่ก้าวแรกเมื่อก้าวไปแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันจะคุ้มค่าเสมอ เสร็จจากเรื่องน้องเนี่ยพี่หวังก็เอาของขวัญแต่งงานจากเฉินผิงผิงมาให้มันคือร้านแควนชิ่งพี่หวังเล่าว่ามันเป็นชื่อกิจการที่เย่ชิงเหมยก่อตั้งเย่ชิงเหมยเนี่ยก็คือแม่พระเอกนะแต่ว่าพี่หวังยังไม่รู้ คือสมัยนั้นนะแม่ของพระเอกทำธุรกิจผลิตพวกสินค้าล้ำสมัยออกมาขายเช่นพวกเครื่องแก้วสบู่น้ำตาลทรายขาวหรือว่าพวกอาวุธสงครามแน่นอนว่าทำคนเดียวไม่ได้ก็มีการดึงตัวพ่อค้าเก่งๆเอามาฝึกแล้วก็ร่วมกิจการกันทีนี้พอแม่ตายกิจการถูกยึดเข้าเป็นของราชวงศ์ฮ่องเต้ก็สั่งไม่ให้พวกพ่อค้าเหล่านี้ออกนอกเมืองเพราะกลัวว่าเดี๋ยวความลับเรื่องการผลิตของแปลกๆของเย่ชิงเหมยเนี่ยมันจะรั่วไหล ปัจจุบันพ่อค้าเหล่านี้ก็ทำงานรับจ้างเป็นเถ้าแก่ หรือก็คือเป็นผู้จัดการนั่นแหละให้กับพวกร้านค้าต่างๆในเมือง พระเอกก็ไปที่สำนักงานของร้านนี้ เจอกับเถ้าแก่เย่พวกนี้พูดง่ายๆว่าก็เป็นลูกน้องเก่าของท่านแม่นั่นแหละ พวกเขารู้ตั้งแต่แรกที่พระเอกเข้าเมืองหลวงมาแล้ว ว่านี่คือลูกของคุณหนู แต่ว่าแสดงตัวไม่ได้เพราะว่าทางการจับตาดูอยู่ตลอด จากการพูดคุยเนี่ยทำให้รู้ว่าแม่เนี่ยเป็นที่นับถือเลื่อมใสเพราะว่านางมีความรู้ในแบบที่คนสมัยนี้ไม่รู้ และชื่อฟ้านเสียน่ะแม่เป็นคนตั้ง นางบอกว่าถ้านางตายลูกนางจะแซ่ฟ้าน และพี่หวังก็เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้แหละว่าพระเอกเป็นลูกของเย่ชิงเหมย ทางเถ้าแก่เย่บอกว่าปัญหาเรื่องพระคลังในที่เป็นหนี้20 กว่าล้านเนี่ยเขามีทางแก้ ก็คือร้านค้าต่างๆในเมืองหลวง ต่างก็ใช้บริการผู้จัดการจากร้านนี้ ดังนั้นความลับอะไรต่างๆของแต่ละร้าน พวกเขารู้หมดสามารถจะเรียกเก็บเงินได้ เมื่อรวมจากหลายๆร้านเนี่ยก็จะมากพอ แต่พระเอกบอกว่าไม่เอาใช้วิธีข่มขู่แบบนี้ถ้าเป็นท่านแม่จะไม่ทำแน่ๆ เอาเป็นว่าเขาขอแค่ให้จดรายชื่อร้านทั้งหมดให้เขาก็พอ ที่เหลือเขาจะหาทางเอง พอกลับโจรมาเฉินผิงผิงก็มาหาบอกว่าฮ่องเต้อุตส่าห์คิดหาทางออกให้เจ้า เจ้ากลับไม่รับไว้ แล้วจะทำยังไงกับไอ้เงิน20 กว่าล้านล่ะจำนวนเงินมากมายมหาศาลขนาดนี้จะไปหาที่ไหน พระเอกก็บอกว่าเรื่องเงินเอาไว้ก่อนเถอะ สิ่งที่คนเราต้องทำหลังจากแต่งงานก็คือ การไปฮันนีมูนหรือก็คือการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ต่างหาก เขาเล็งไว้แล้วว่าจะไปที่เขาชาง แล้วพระเอกก็ไปขออนุญาตฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการไปเที่ยวนะ แต่ว่าเขากังวลเรื่องเงิน 20 ล้าน ว่าพระเอกจะทำยังไง ฮ่องเต้ก็เลยบอกว่าหรือจริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องรับช่วงพระคลังในก็ได้นะ แต่พระเอกก็ยืนยันว่าเขาจัดการได้ ทั้งฮ่องเต้และเฉินผิงผิงแม้จะฉลาดเหนือคน แต่ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าพระเอกจะทำได้ยังไง อะไรก็จบตอนที่ 6 พูดถึงการหาเงิน คำถามท้ายคลิปอยากจะถามว่า ถ้าคุณหลุดไปในยุคโบราณ จะมีวิธีหาเงินยังไงบ้าง โดยใช้ข้อได้เปรียบจากการเป็นคนในยุคนี้ เอาจริงผมว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนในหนังนะ อย่างจะให้ผลิตสบู่หรือผลิตแก้วออกมาเนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นนะ มันยากอยู่เหมือนกันบางทีอุปกรณ์มันอาจจะไม่เอื้อ ใครมีไอเดียดีๆเนี่ยก็มาพูดคุยมาแชร์กันได้สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ